ข้อที่1นะครับ ให้พิจารณาผลคูณของจำนวนเต็มบวกที่แตกต่างกัน 7 จำนวน มีค่าเท่ากับผลคูณ 122 คูณ 133 คูณ 141 เนาะ อันเนี้ยจะให้หาผลบวกนะครับของ 7 จำนวนนี้ที่มีค่าสูงสุดที่เป็นไปได้ ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 2569 อยู่เท่าใดนะครับ จริงๆ ข้อนี้พี่บอยบอกเลยว่าไม่ยากนะครับ ลักษณะในการทำเนี่ย ให้เด็กๆลองดูตัวผลคูณที่โจทย์ให้มาก่อน ตอนนี้เรามีผลคูณที่เป็นตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็น 122 นะครับ คูณ 133 คูณ 141 ให้เด็กๆลองแยกตัวประกอบดูนิดนึง นะครับ เวลาเด็กๆแยกตัวประกอบของผลคูณตัวนี้พี่บอยลองเขียนนะครับ ตั้งบรรทัดขึ้นมาเนาะ เวลาเราแยกตัวประกอบเนี่ยต้องเขียนให้อยู่ในรูปอะไรครับจำนวนเฉพาะคูณกันใช่ไหม ซึ่งให้เด็กๆสังเกตเลยโจทย์ลักษณะสไตล์แบบนี้มันมักจะ เขียนให้อยู่ในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะได้นะครับ ลองดูตัวแรกก่อน ตัวแรกเนี่ยอันนี้คือ 122 เนาะ122 เนี่ยพี่บอยแยกออกมานะครับ เป็น2คูณ61 นี่ไง อันนี้คือจำนวนเฉพาะคูณกันแล้ว ตามทันนะครับ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูต่อที่เป็น 133 นะครับ อันนี้พี่บอยก็แยกออกมาเนาะ เป็นนะครับ7คูณกับ 19 7คูณกับ 19 นะครับ ได้ 133 เสร็จแล้วตัวสุดท้ายนะครับ 141 ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่เด็กๆอาจจะดูยากนิดนึงเนาะ แต่ไม่ยากมาก ให้สังเกตก่อนถ้าเกิด กลุ่มที่ลงท้ายพวกเลขคี่อย่างเงี้ย นะถ้าเด็กๆคิดอะไรไม่ออกเนี่ยให้ลองเอา3หารดู นะครับ ถ้า3หารไม่ได้นะครับ ก็ให้ลองเลขคี่ตัวถัดๆไปแล้วกันเนาะ อย่างนั้นมันไม่ได้ลงท้ายเลข5อาจจะลองเลข7นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเลข11 ประมาณนี้ แต่นี้พี่บอยลองเป็นเลข3ก่อน3เนี่ยมันหาร 141 ลงตัวนะครับ ก็จะได้เท่ากับ3คูณ47 เนาะ แสดงว่าผลคูณนะครับ ที่โจทย์บอกตัวนี้พี่บอยแยกออกมาได้แล้ว ได้ก้อนนี้นะครับ2คูณ61คูณ7คูณ19คูณ3คูณ47 ครับ แต่ปัญหาข้อนี้มันอยู่ที่ตรงไหน ให้เด็กๆสังเกตดูโจทย์เขาบอกว่าเป็นการพิจารณาผลคูณจำนวนเต็มบวกที่แตกต่างกันกี่จำนวนครับเด็กๆ 7 จำนวน แต่ประเด็นคือเด็กๆทำมาแล้วเนี่ยมันมีเท่าไหร่เอง 6 จำนวนถูกป่ะ แสดงว่าพี่บอยต้องการอีก1จำนวน ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเด็กๆลองคิดดูสิอันนี้เด็กๆคูณเรียบร้อยแล้วอะเป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยมันก็ได้6แล้วนี่พี่ แล้วถ้าเกิดผมอยากได้นะครับให้มันเป็น7จำนวนถ้าผมเติมเลขเข้าไปมันจะล้นโจทย์หรือเปล่า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับให้เด็กๆสังเกตอย่างนี้กรณีที่โจทย์ต้องการ7จำนวนนะครับ7จำนวนนะ แต่ตอนนี้เราทำออกมาได้6จำนวน นะครับพี่บอยอยากได้เพิ่ม อีก1จำนวนเป็น7จำนวนให้ทำยังไงนะครับเราก็ต้องปรับผลคูณใหม่ แสดงว่าเราต้องเลือกมาสักก้อนหนึ่งเด็กๆอาจจะเอาก้อนแรกก็ได้ที่เป็น2คูณ61หรือจะเอาก้อนที่เป็นนะครับ7คูณ19ก็ได้หรือจะเอาก้อนสุดท้ายที่เป็น3คูณ47ก็ได้นะครับ กรณีนี้พี่บอยเอาก้อนแรกแล้วกันเนาะ พี่บอยก้อนแรกแสดงว่าพี่บอยต้องปรับก้อนแรกนิดนึงให้มีจำนวนที่7เพิ่มแล้วทำให้ค่าไม่เปลี่ยนแปลง จุดสำคัญนะเราต้องการเพิ่มนะครับเป็น7จำนวนนะโดยที่ค่าไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าเด็กๆคิดตามจนถึงตรงนี้ น่าจะลองออกกันแล้วใช่ไหมว่าอ๋อผมรู้แล้ว ผมอยากจะเพิ่มนะครับจำนวนที่7แต่ทำให้ค่าไม่เปลี่ยนแปลงแสดงว่าผมก็แค่คูณ1เข้าไปไงในก้อนหน้าเท่านั้นเองเห็นป่ะ พี่บอยปรับนิดเดียวนะครับ จากเดิม2คูณ61พี่บอยเพิ่ม1เข้าไปมันก็จะกลายเป็น1คูณ2คูณ61นะครับแล้วก็คูณกับอะไร7คูณ19นะครับแล้วก็คูณกับ3คูณ47ครับเด็กๆเป็นแบบนี้ ตามทันนะ ตอนนี้พี่บอยก็จะได้เท่าไหร่ล่ะครับจะได้7จำนวนแล้วเนี่ยครบถ้วนเลย7จำนวนเรียบร้อย พอพี่บอยได้7จำนวนตรงนี้นะครับ เราก็ไปดูต่อนะว่าเขาถามอะไรนะครับเขาบอกว่าให้หาอะไร ผลบวกของ7จำนวน ที่มีค่าสูงสุดที่เป็นไปได้นะครับ ที่มีค่าสูงสุดที่เป็นไปได้แต่เผอิญว่าข้อนี้มันเป็นอะไรหมดแล้วมันเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันเหมือนมันล็อกเลขไว้เลยใช่ป่ะเด็กๆถูกไหมฮะเนี่ยมันเหมือนแบบพี่บอยล็อกเลขอ่ะ เหมือนล็อกเลขไว้เลยว่ามีแค่เลขอะไรฮะเลข2เดี๋ยวพี่บอยทวนนิดนึงอันนี้7จำนวนเนี่ยมันเหมือนเราล็อกเลขแล้วเพราะว่า7จำนวนนี้เป็นจำนวนที่มากที่สุดที่เป็นไปได้แล้ว นะครับก็มีเลขอะไรบ้างขอเรียงนะมีเลข1ถูกไหมครับ มีเลข2มีเลข3มีเลข7มีเลข19มีเลข47แล้วก็มีเลข61ครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่คือ7จำนวนเนี่ยนะครับ แล้วเราเอามาบวกกันมันจะได้ค่าสูงสุดนะครับที่เป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้นพี่บอยเขียนเลยนะครับ ผลบวกของนะครับ7จำนวนนี้เด็กๆก็เขียนไปเลยเนี่ย1บวก2บวก3บวก7บวก19บวก47บวก61นะครับ ตัวนี้ พอเด็กๆบวกเสร็จ เวลาบวกนะครับพี่บอยแนะนำนิดนึงปกติเวลาเด็กๆบวกเนี่ย พยายามทำไมครับจับคู่กลุ่ม ให้มันลงท้ายเลข0ถึงเลข5มันจะทำได้ไวขึ้น อย่างข้อนี้นะครับพี่บอยจัดกลุ่ม เห็นไหมพี่บอยก็อาจจะเอา1บวกกับ19ก่อนมันจะได้20เห็นไหมเด็กๆก็เอากลุ่มที่เป็นเลข3กับ4 7บวกก่อนจะได้50 50บวกกับ20ก็เป็น70แล้ว ใช่ป่ะ70แล้วเนาะและกลุ่มเนี้ยถ้าเด็กๆลองดูต่อเนี่ย2กับ7เป็น9 9บวก61ก็เป็น70นะครับเป็น70เพราะฉะนั้น70นะครับบวกกับตะกี้เนาะอีก70ก็จะได้เท่าไหร่เลยเด็กๆ140ครับนี่คือผลบวก7จำนวนที่มีค่าสูงสุดที่เป็นไปได้นะ แต่คำถามคือเขาถาม140ไหม เขาไม่ได้ถาม140ใช่ไหมเขาถามอะไรครับเขาบอกค่าตรงนี้ที่เด็กๆได้อะ มีค่าน้อยกว่า 2569 อยู่เท่าใด นะครับน้อยกว่าอยู่เท่าใดแสดงว่าพี่บอยต้องเอามาทำอะไรกัน ต้องเอามาลบกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันถามว่าน้อยกว่า 2569 อยู่เท่าไหร่นะครับเด็กๆก็สรุปนิดนึงเนาะ ซึ่งผลบวกนะครับ ที่เด็กๆได้นะ มีค่า น้อยกว่า 2569 นะครับ อยู่เท่ากับเด็กๆก็เอา 2569 ตั้งนะครับ ลบด้วย 140 เนาะ นี่พี่บอยลบแล้วนะครับก็จะเหลือ 2,409 2,429 นั่นเอง นี่ตัวนี้ เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นมีช้อยไหมช้อย4นะครับข้อนี้ ยากไหมเด็กๆไม่ยากเห็นป่ะไม่ยากนะครับโจทย์ลักษณะสไตล์แบบนี้นะครับมีออกบ่อยมากเนาะ ที่ให้กระจายผลคูณนะแต่ให้เด็กๆนะครับใช้ทริคพี่บอยส่วนใหญ่มันมักจะเป็นจำนวนเฉพาะคูณกันเนาะ นะครับซึ่งจำนวนเฉพาะเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นนะครับที่เลขอะไรฮะ จำนวนที่มากกว่า1เนาะก็จะมีเลข2นะครับเลข3เลข5เลข7นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ11 13ไล่ไปเรื่อยๆนะตรงเนี้ยเอาทริคตรงนี้ไปใช้ทำข้อนี้ได้เลย โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้ข้อแรกนะ